อืม สวัสดีนะครับ อยู่กับผมใน map Grow a garden อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสุ่ม สองร้อยหกสิบเจ็ด Summer seed pack นะครับ โอเค มาสุ่มเลย โอ้ อันแรกก็พาราโซแหละ อันที่สองนะครับ Wild Carrot
ขอโทษนะคะ
แพร
ในกระเป๋า
แคนตาลูป แพร พาราโซ flower แคนตาลูป แคนตาลูป พาราโซ flower โอ้ทวิตมา ไปสุ่มในหลุมดำดีกว่า นี่ ได้พาราโซอีกแล้ว Wild Carrot หลุมดำนี้กากจังได้แต่ Wild Carrot ห้าอัน Wild Carrot อีกแล้วโอ้โรซี่ไม่ได้เลย โอ้ เดี๋ยวสิบหกอันแล้วนะ สิบเจ็ดอันละ เพื่อนผมวันนี้ได้ไปสามอัน สุดยอดดวงดีไหม พาราโซ Wild Carrot เฮ้ย Elephant Ear จ๋า อยู่ไหนจ้า อยู่ในนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ Wild Carrot อีกแล้ว โอ้ Wild Carrot ทั้งนั้นเลย Wild Carrot อืม เฮ้ย ไง เดี๋ยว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 ไม่ใช่ละ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เออ พาราโซ ยังไม่ได้โรซี่สักงานเลยนะเนี่ย เอาจริง เอาจริงดิ พาราโซอีกอะ บ้าไปละ กี่อันแล้วเนี่ย อืม จะสามสิบเจ็ดอันแล้วเนี่ย โอ้แคนตาลูป แพร เพื่อนผมสุ่มยี่สิบห้าอันได้มาสาม Elephant Ear ดวงผมนี่มันอะไรเนี่ย โอ้โห Wild Carrot นะครับ แคนตาลูป แคนตาลูป Wild Carrot โอเค ดวงน่าจะไม่มีสภาพนะ เออ Rosy Delight อันแรก มาแครอทโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้า แพ้ทั้งนั้นเลย แพ้อีกแล้ว ตกใจหมดนึกว่าได้อะไร อุ้ย ฮึม เกือบได้ ผ่านแค่อันเดียวเองเนี่ย ห้าสิบเจ็ดอันแล้วนะครับ พี่ชาย โอ้โห หกสิบอัน ฮึม จะว่า โอ้ mythic โอ้ wild carrot โอ้ โอ้ elephant ear อยู่ไหนจ๊ะ โอ้ โอ้ wild carrot โอ้โห แคนตาลูป อือหือ เขาได้ยังไงเนี่ย อือหือ เกลือครับ เกลือมาก ร้อย ร้อยกว่าอันแล้วนะ ประมาณ เอ้ย ไม่ถึง ไม่ถึง ประมาณเจ็ดสิบอันละ อือหือ เฮ้อ ไปหา sunflower ดีกว่า หนีละ หนี โอ้ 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 ไม่ได้ ไม่ได้ อยู่ตรงนี้แหละ ไปหา พี่ทอม พี่ทอม พี่ทอมครับ ขอดวงหนะครับ ทอมครับ โอ้ นี่ไง พี่ทอมมีดวง ไม่มีแล้ว ไปละ ไปละ ไปหาพี่แซมมั่งดีกว่า พี่แซม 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 อืม อือฮึ ต่อไปไปหาใครคุณลุง กับคุณน้านะครับ ลุงกับป้า เออ เออ Rosy Delight อันที่สอง บ้าบอมาก เป็นร้อยกว่าอันกว่าจะได้ โอ้ โอ้ นี่คุณลุงไอแซค ไอแซคนิวตันนะครับ เฮ้ย บัง ไป ไอแซคนิวตัน ขอ ขอพลังของนายหน่อย อืม แพ้นะครับ โอ้โห wild carrot แพ้ แพร วายแครอท วายแครอท แคนตาลูป แพร เครียดเลย คนนี้ อุ้ย นี่ไง คนนี้มีดวง นี่ ชื่ออะไร ไอรอส ไอร้อย ไอร้อย นี่ ดวงอีกแล้ว ดวงอีกแล้ว เก่งมาก เก่งมาก อุ้ย คนนี้มีดวงเนี่ย ดวงวายแครอท โอ้ แคนตาลูป วายแครอท โอ้ โอ้โห โอ้โห ร้อยกว่าอัน อุ๊ย นี่ Elephant Ear ผ่านมารอบที่สอง ของหนึ่งร้อยอัน นะครับ โอ้ Rosy Delight อันที่สี่แล้ว เก่งมาก ฮ่า เกลือแท้แท้เลย ดวงไม่มีเลย ไม่เป็นไร มีอีกร้อยห้าสิบห้าอันนะ เฮ้ย อะไรแดงๆแบบนั้น มันคืออะไร ฮะ Beware of dog เหรอ นั่นไง ระวังหมา หมาที่ไหนไปอยู่ตรงนั้นวะ เราเอะ เกลือ ลมหายใจเข้า อีเวนต์จะมาแล้ว ลมหายใจออก และดอกไม้บาน ไปหาแซมอีก มีอะไรขายไหมครับ มีกีวีขายซื้อมา เอ้ย bell pepper ด้วย bell pepper เก็บไปก่อน ลบ อือหือ เกลือจริงๆ เกลือโคตรโคตรเลย อือหือ อือหือ อุ้ย ผ่านรอบที่สามแต่จุดเดียวกันทั้งสามรอบเลย บ้าบออะไรเนี่ย มาตรงกลางมั่งได้ไหม อ่ะ อยู่ตรงนี้มั่ง คุณป้าฮาเวสช็อป มีอะไรขายไหมครับ ไม่มีเลยครับ ซื้อไปแล้ว ไปหลังร้าน นี่ได้พาราโซ วายแครอท เอาไม่สคริปต์แล้ว ไม่แค่หรอก แคนตาลูป Are you serious right now? โอ้โห พี่มหาโคตรเกลือ อื้อหือ เพื่อนนี่แม่งดวงดีดวงดีดวงดีจัดจัดเพื่อนเรา สุ่มยี่สิบห้าแพ็คได้มาสามอัน ได้ไงก็ไม่รู้ แล้วแม่งก็จริงด้วยนะ ไม่ได้โกหกด้วย โอ้ พี่ชาย เกลือมาก <laughs> สุ่มแล้วท้อ สิ่งที่ทำมา หายตัว ทั้งหมด โอ้ไอ้บ้าเอ้ย จะเกลือไปไหนวะ โอ้โห โอ้โห มาหมดแล้ว ตรงนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เหลือตรงนี้กับตรงกลางแล้ว จะมาตรงไหนวะ จะมาตรงไหน เกลือ เกลืออีกแล้ว เกลือ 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 เฮ้อ สองร้อยห้าสิบเอ้ยสองร้อยหกสิบเจ็ดอันมันจะไม่ได้อะไรมันเป็นไปไม่ได้แล้วอ่ะ มันมันควรได้สักอันอ่ะ Prismatic เนี่ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เออ โรซี่ดีไลท์ มันควรได้สักสองต้นนะ มันไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะ ฮ่า ฮ่าฮ่า จะไม่มาเลยหรือไงอะ รู้สึกไม่มีดวงเลยโอ้ อีกร้อยอัน เก้าสิบแปดแพ็ค เก้าสิบเจ็ดแพ็ค เคนตาลูปอืม อืม แพ้ ท้อแท้ โอ้ แคนตาลูป โอ้ ขอร้องเถอะ มาสักอันก็ยังดี เครียดเลย เครียดเลย โอ้โห บ้า บ้า ร้อยแปดสิบอัน ไปแล้วนะคะ โอ้ย มาครบทุกจุดแล้ว เหลือตรงกลางแล้ว มันจะไม่มาให้หน่อยเหรอ อือหือ ไม่ไหวแหละโรซี่เออยังดี อุ้ย ได้โรซี่อีกอันหนึ่ง ได้อยู่ ได้โรซี่อีกอันหนึ่ง แพ้ แพ้ จะการันตีเลยมั้ง อืม มาละ อีเวนต์ อ่ะ ซื้อซื้อซื้อมา ทำอย่างยากลำบาก กับความเกลือที่มัน โอ้โห มาอีกแล้ว พรีซึเมติกตรงนี้ มาเคยถูกจุดมั่งไหม ตรงกลางเนี่ย โรซี่ดีไลท์ก็ได้อยู่ พาราโซฟลาเวอร์ แพร กูสุ่มไม่ติดเออดี โอ้โรซี่ดีไลท์ใจสิบอันแล้วนะ ก่อนอื่นเขาสุ่มสิบยี่สิบทีเขาก็ได้ นี่คืออะไร สองร้อยกว่าอันไม่ได้เลยเนี่ย สองร้อยอันเป๊ะ ตอนนี้สองร้อยหนึ่งอันเนี่ย สองร้อยสองอัน ความเกลือระดับอะไรวะ โคตรอภิมหาเกลือหรือไงเนี่ย อือหือ อือหือ วันนี้ไม่มีดวงเลย ลายแครอท ลายแครอทอีกแล้ว อืม ดวงไม่มี สองร้อยเจ็ดอันไปแล้ว โอ้ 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 ไม่ สองร้อยหกสิบเจ็ดอันกลับไปกับความเปล่าอย่างนี้เหรอ ไม่จริงใช่ไหม ขายแพ็คนั่งเลยได้ไหมเนี่ย พี่ชาย ดูสิราคาเท่าไหร่ เอาอันดูเซลดิ บอกหน่อยอะไรเพิ่มดวงได้บ้าง เทคนิคเพิ่มดวง งั้นแก้ความเกลือด้วยการได้แครอทมา งั้นไปซื้อแครอทเพิ่ม นี่แหละวิธีการแก้ความเกลือ พอได้แพรก็ไปซื้อสตรอเบอรี่เพิ่ม โอเค บาลาโซก็ได้ซื้อบลูเบอรี่ ส่วนโรซี่ดีไลท์ก็ซื้อนี้เพิ่ม โอเคนะ แคนตาลูปล่ะ เออ งั้นแคนตาลูปอันนี้ สตรอเบอรี่ วาแครอท คือแครอทไปแล้วไม่ได้แล้ว แคนตาลูปไม่ได้ละ แพ้แล้ว โอ้ย แคนตาลูป ไวแครอท เอาจริงดิ สองร้อยหกสิบเจ็ดอันแม่งไม่ได้เลยเหรอ ตลกไหม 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 เจนเดล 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 แกไม่รอดแน่ ไม่ไหวแล้ว จะฆ่าเจนเดลมั่งเลยดีไหมเนี่ย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว มันเกลือเกิน แม่งเลย เมื่อก่อนได้ mythical เลน legend แม่งโคตรดีใจ ตอนนี้แม่งมีความดีใจเลยเลยกับดีวายตอนเนี้ย Where are you bro Bro สองร้อยสี่สิบอันแล้วไม่ได้อะไรเลย เกลือมาก เกลือมาก จะบ้าตาย เกมนี้มันบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ย ตลกไหม ตลกไหม บ้าไปแล้ว บ้าปะเนี่ย Are you serious? สองร้อยหกสิบเจ็ดอัน เอาจริงนะ เฮ้ย แม่งเอ้ย เพื่อนสุ่มยี่สิบห้าอันแม่งได้สาม Elephant Ear คืออะไรเนี่ย โอ้โรซี่ดีไลท์อีกอันนึงก็ยังได้ ปีนต้นไม้เล่น ปีนไม่ได้อีก เออ พาราโซฟลาเวอร์ ว่าแครอท อืม เศร้าเลย โอ้ย อือหือ อือหือ เพื่อนเราน่าจะเอาดวงเราไปแหละนะ แปดแพ็คสุดท้าย แห่งความเกลือ บ้าหรือเปล่า ไม่มีลุ้นแล้ว พอเลย อืม ครับ แค่นี้แหละครับ <coughs> เหนื่อยเลยครับ เฮ้ย เหนื่อยว่ะ คลิป คลิปนี้ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ